ถัดมานะครับก็เป็นของทางค่าย Mazda
ครับมีครบทุกเวอร์ชันนะครับมี
มี นะ
Mazda 2 Mazda 3 CX-30 CX-5
ครับ CX-3
CX-3 แล้วก็ล่าสุดที่ตัวเด่นในบูธเขาเนี่ยก็เป็น Mazda 6 นะครับเป็นครบรอบ
ครับ
20 ปี Limited Edition นะครับก็มาโชว์ด้วย แล้วก็มาขายด้วยนะครับ ทุกทีเราเห็น Mazda 6 เนี่ยนานๆจะมาโผล่มาที่โชว์ให้เราดู คราวนี้ขายด้วยแต่มีแค่100 คัน ให้จับจองกันในงานเนี่ยMazda 6 ก็เป็นรถที่หรูหรา ขนาดตัวก็ประมาณคล้ายๆ Honda Accord หรือ Toyota Camry นะครับเผื่อท่านจะได้เห็นภาพนะครับ
ก็อยู่ในคลาสเดียวกันนะ
ครับ รถหรูก็ธงของ Mazda เลยนะครับซีรีส์6ของ Mazda นี่ไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับแต่ก่อนมี 626 กันนะครับที่เราเคยขับกันนะครับส่วนมากจะเป็นซีรีส์3ซีรีส์2นะครับเป็น
ครับ
CX ทั้งหลายนะแต่ว่า Mazda 6 เนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะที่ Mazda ทำมานะใช้เครื่อง 2.5 นะครับเบนซิน 4 สูบนะครับกำลังสูงสุด 192 แรงม้านะครับความเร็วสูงสุดทำได้ถึง 223 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็เป็นรถที่สายพานของ
ครับ
Skyactiv นะครับเครื่องยนต์ก็ถือว่าทันสมัยแล้วก็รูปร่างสวยนะครับเป็นหรูหราเป็นรถที่เนียบของ Mazda คันหนึ่งเลยนะ
ก็เห็นว่ามีขายในบ้านเราแค่ 100 คัน
100 คันนะครับก็ไปดูและรีบจับจองนะครับมีไม่เยอะนะครับก็ในงานนี้ก็ไปดูได้เป็นตัว Limited Edition นะครับ
ก็ไปชมกันได้นะครับที่บูธ Mazda ก็มี Skyactiv ครบเลย
ครับ ครับ
นะครับ